แปดเหตุการณ์สำคัญในบทสวดมนต์ พาหุงมหากา บทที่หนึ่ง เอาชนะมารด้วยทานบารมี อานุภาพแห่งพระคาถาบทนี้สำหรับเอาชนะศัตรูหมู่มาก ขจัดปัดเป่าอุปสรรคอันตรายทั้งปวง ด้วยบุญบารมีที่เคยกระทำไว้ในอดีต เป็นบทสวดมนต์ที่กล่าวว่า
พาหุงสหัสมาปิเนมวิตาสาวุทันตังครีเม อุทิตาโคลัสเสนมาลังทานาติธรรมวิธินาจิตวามุนิน ตันเตจะสามภวตุเตจยมังคลานิ
ที่มาของบทสวดมนต์บทนี้มีอยู่ว่า พญาวสวัตดีมาร หรือสมเด็จพระปรนิมมิตวสวัตดีมาราธิราช ผู้เป็นหัวหน้าเทวดาในสวรรค์ชั้นสูงสุด คือสวรรค์ที่ชื่อว่า ปรนิมมิตวสวัตดี เทวภูมิชั้นนี้เป็นที่สถิตอยู่ของเหล่าเทวดาจำพวกมารทั้งหลาย เป็นเทวดาที่เสวยสุขในกามคุณ ในอดีตชาติ พญาวสวัตดีมารเคยได้รับพุทธพยากรณ์จากพระกัสสปะพุทธเจ้าว่า จะได้ตรัสรู้เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต พระนามว่า พระธรรมสามีสัมพุทธเจ้า ระหว่างที่พระสมณโคดม หรือเจ้าชายสิทธัตถะกำลังจะค้นพบอริยสัจสี่ และทรงกำลังจะก้าวล่วงจากอุปจารสมาธิไปถึงอัปปนาสมาธิ พญาวสวัตดีมารมีความเห็นว่า ถ้าพระสมณโคดมสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าได้ พระองค์จะทำให้คนสำเร็จมรรคผลเข้าสู่นิพพานกันหมด ไม่เหลือวิญญาณไปขึ้นสวรรค์ จึงต้องยกทัพมากำราบ ลำดับนั้น พญาวสวัตดีมารขึ้นขี่ช้างชื่อคีรีเมข เนรมิตแขนนับพัน ถืออาวุธนานาชนิด ฝ่ายท้าวมหาพรหมที่ได้ยืนกั้นเศวตฉัตรให้แก่พระสมณโคดม เมื่อกองทัพมารเข้าไปใกล้ เหล่าเทวดาทั้งหลายต่างก็พาหนีไปสุดขอบจักรวาล ด้วยเกรงกลัวภัยที่จะมาถึงตน เหลือแต่พระสมณโคดมที่ยังคงประทับนั่งอยู่ พระสมณโคดมเห็นว่า กองทัพของพญามารได้ยกทัพมาเป็นจำนวนมาก พระองค์ทรงดำริว่า ในที่แห่งนี้ไม่มีใครจะช่วยเราได้ มีเพียงบารมีสิบหรือทศบารมีเท่านั้น ที่จะเป็นดังเช่นบุตรและบริวารให้เราได้ เราจะกระทำบารมีให้เป็นโล่ เป็นเกราะปกป้อง พระองค์จึงทรงนั่งระลึกถึงบารมีสิบที่เคยสร้างไว้ในอดีตชาติที่ผ่านมา เมื่อกองทัพของพญามารไม่อาจทำให้พระสมณโคดมลุกออกจากบัลลังก์นี้ไปได้ จึงกล่าวกับพระสมณโคดมว่า บัลลังก์นี้ไม่ใช่ของท่าน บัลลังก์นี้เป็นของเรา พระสมณโคดมจึงตรัสว่า ดูก่อนพญามาร ท่านไม่ได้บำเพ็ญบารมีมาทั้งสิบ ท่านไม่ได้บริจาคมหาทาน ไม่ได้บำเพ็ญญาตัตถจริยา โลกัตถจริยา และพุทธัตถจริยา บัลลังก์นี้จึงไม่ถึงแก่ท่าน บัลลังก์นี้ได้ถึงแก่เรา พญาวสวัตดีมาร จึงได้กล่าวกับพระสมณโคดมว่า ดูก่อนพระสมณโคดม ในภาวะที่ท่านให้ทานนั้น ใครเป็นสักขีพยานให้ท่านได้บ้าง พระสมณโคดมจึงทรงชี้ดัชนีลงพื้น แล้วทรงตรัสว่า ขอให้วสุนธราเป็นพยาน ทันใดนั้น นางวสุนธราหรือพระแม่ธรณีก็ได้ปรากฏกายขึ้น บีบมวยผม น้ำที่เคยสั่งสมไว้ ด้วยบารมีที่ผ่านมาของพระโพธิสัตว์ ก็ได้ไหลออกมาท่วมทับกองทัพมาร พญามารและกองทัพมารทั้งหลาย ต่างพากันหนีไปคนละทิศ กล่าวกันว่า น้ำที่ออกมาจากมวยผมของพระแม่ธรณี คือน้ำที่พระโพธิสัตว์ได้เคยโกรธเอาไว้ในชาติกาลก่อน เมื่อครั้งทำบุญให้ทาน จึงสรุปได้ว่า ในคืนการตรัสรู้นั้น พระสมณโคดมสามารถเอาชนะพญาวสวัตดีมารได้ด้วยกำลังบุญและบารมีทั้งสิบของพระองค์เอง บารมีนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้กันไม่ได้ ทำแทนกันไม่ได้ แผ่ให้กันก็ไม่ได้ด้วย จะต้องสร้างด้วยกำลังของตัวเองเท่านั้น บารมีสิบได้แก่ หนึ่ง ทานบารมี สอง ศีลบารมี สาม เนกขัมมะบารมี สี่ ปัญญาบารมี ห้า วิริยะบารมี หก ขันติบารมี เจ็ด สัจจะบารมี แปด อธิษฐานบารมี เก้า เมตตาบารมี สิบ อุเบกขาบารมี แปด เหตุการณ์สำคัญในบทสวดมนต์ พาหุงมหากา เสียงอ่านโดย แก้วเสียงธรรม